สวัสดีครับ เจอกับช่อง ct-thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เขาเรียกว่าวิเคราะห์ฟุตบอลนะ ยู ยี่สิบสาม นะครับ นัดแรกนะครับ เราเสมอกับ อ่าซาอุเนาะซาอุดิอาระเบียโอ้ก็ผมเห็นฟอร์มการเล่นของอ่า ของ ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้แล้วบอกเลยว่าโค้ชก็วางแท็กติกได้ดีนะครับนักเตะแต่ละคนก็แสดงศักยภาพนะครับ ดูจากสถิตินะครับ ที่เราพบซาอุดิอาระเบียนะครับการครองบอลเรหกสิบสี่สิบซาอุจะเหนือกว่าแต่การยิงก็แปดประตูสถิตินะครับ ในหลังการวิ่งนะครับวิ่งแต่ละคนค่อนข้างที่จะ โหเก้า เก้า เก้ากิโลเมตรถึงสิบกิโลเลยแต่ละคนนะครับนะครับ แต่ละคนนี่โอ้โหมีความรวดเร็วมีความมั่นใจนะครับกับแท็กติกที่ทางสตาฟโค้ชวาง วางให้นะครับบอกเลยว่า สุดยอดมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโจนาธานนะครับตรงนี้นะครับนัดที่สองก็เหมือนกันที่เราชนะเนาะในจุดโทษนะครับชนะกาตาร์โอ้ เราก็มีอยู่ เขาเรียกว่าชนะหนึ่ง เสมอหนึ่งก็มีอยู่สี่แต้มนะครับมีอยู่สี่แต้ม นะครับทำให้เราเป็นอันดับสามเนาะของตารางนะครับ เล่นดีมากแต่ผมดูบอลมานะครับเพราะว่าชุดนี้อยู่ อยู่ยี่สิบสามของไทย เต็มไปด้วย กำลังพลเนาะ นักเตะแต่ละแต่ละท่านแต่ละคนนี่โอ้ฟิตมากเลยนะครับแต่ลูกแรกและวันแรกที่ผมดูนะครับที่เราเบียดกับเนาะ เบียดกับกองหลังนะ กองหลังซาอุนะโห เบียดกับอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าตะวันออกกลางหรืออาหรับอ่ะ ได้สบายๆเลยปกติ บอลไทยเนาะที่ผมดูมาเนี่ยบอลไทยก็คือ จะเบียดกับพวกอาหรับไม่ค่อยได้ครับร่างกายคือเราตัวเล็ก แต่นี่โอ้โหตัวใหญ่ร่างกายเราสู้กับเขาที่มาโหได้สบายๆมากเลยนะครับ ก็ได้ทำให้แบบ น่าติดตามนะครับน่าติดตามก็ฝาก เอฟ ซี ครับ ยู ยี่สิบสาม Thailand นะครับเขาไปดูนะครับนะครับนัดชิงที่สามนี่ก็ บอกเลยว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ยอดมากเลย ครับ ทำให้แบบเขาเรียกว่าวงการฟุตบอลเนาะก็เหมือนมีความหวังแทนรุ่นพี่นะรุ่นพี่ที่เป็นชุดใหญ่นะแทนรุ่นพี่ของธีราทรชนาธิปอะไรพวกนี้นะครับ รุ่นใหญ่ได้บอกกันเลยยิ่งผสมผสานกับรุ่นใหญ่บอกได้เลยว่า ก็ จะเป็นทีมชาติที่น่ากลัวเหมือนกันทีมชาติไทยที่น่ากลัวนะครับบอกกันเลยไปน่ากลัวมากนะครับ ในในในอนาคตนะครับในอนาคตเห็นจากคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามบอกโอ้ เวียดนามบอก ทำไมเวียดนามไม่ไม่อันนี้บ้างไม่เป็นแบบนี้บ้างนะครับเวียดนามนี่ก็แพ้แพ้มาตลอดนะครับเป็น หลังอันดับสุดท้ายของตารางส่วนไทยอยู่อันดับสามนะครับชิงที่สามนะครับนี่ก็ นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะครับ <coughs> เราจะฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตัวติดตามเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับสำหรับ ฟุตบอลนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง ct-thailand ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นช่องที่ วิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ เอามานำเสนอฟุตบอลต่างๆนะครับ รวมทั้งเรื่องราวต่างๆนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามกด subscribe กดแชร์ให้ถึง สองพัน นะครับ นะครับ แล้วก็ให้ถึง สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ครบ หนึ่งพัน ชั่วโมง หนึ่งพัน subscribe ไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย กว่า subscribe แต่ขาดชั่วโมงนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำแต่คลิปรีวนะครับ สิบห้า วิอะไรพวกนี้ ถ้าเป็นคลิปวิดีโอยาวๆนี่ก็ฝาก เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ช่วยติดตามกดไลค์ครับ ช่อง ct-thailand ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณครับ